ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับประจำวันที่ 25 มีนาคมนะครับเมื่อวานฮานอยปกติมาตัวรอง 6 นะครับและใครสังเกตอยู่นะครับฮานอยปกติ <laughs> ไหล 3 7-8 รอบยังต่ำครับ 7-8 รอบยังต่ำเลยแล้วหลังๆมามี 6 อีกมี 6 เข้ามา แล้ววันนี้มันชนส่วนผม 3883 อีก ถามว่าผมถอยไหมผมไม่ถอยครับ ถ้าผมจับ 3 วันนี้และ 3 หลุดแสดงว่า <laughs> ผมเป็นตัวทำลาย 3 โอ้โหออก 3 ได้ออก 3 ออกทุกวัน 3 เนี่ย วันนี้เด่น 38 ครับ ชอบ 3 ครับเจาะครับ 13 43 83 มาแล้วไม่อีกได้เด้อ ชุด 8 ครับ 18 48 เบิ้ลครับ 33 88 โอเคครับหลักร้อยใส่ 8 ครับ มันไหลได้3อะครับผมจับ 3 มันหลุดแสดงว่าเป็นการดีครับผมทำร้ายเลขไหลไปแล้ว <laughs> ยังไงลองพิจารณาดูนะถ้าใครเล่น3มา7-8 รอบเนี่ยผมว่ารวยทุกวันผมว่าต้องมีคนเล่นไหล3อยู่ทุกวันผมว่านะ โอเคครับไงลองพิจารณาดูครับสำหรับฮานอยปกติเนาะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับกรุณากดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามเนาะ ใครคิดดีทำดีกับช่องผมขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับในทางกลับกันครับพวก dislike พวกขี้ฉาริษยา ขอให้ได้อย่างที่เขาทำแล้วกันนะครับขอให้จมปลัก อยู่กับในความขี้ฉาริษยาต่อไปโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันฮานอย VIP ครับ